สวัสดีค่ะ พี่น้องจ๋ายายณีชนบทมาแล้วเด้อจ้า เสียงใสๆโปรดสังเกตนะคะมื้อนี้วันหยังเนาะวันคริสต์มาสเด้อค่ะมื้อนี้วันคริสต์มาสเด้อค่ะ ขอขอบคุณกันทุกคนนะคะ FC ทุกคนนะคะขอให้มีความสุขกันทุกคนเด้อ FC จ๋า Hello, good morning. How are you today? I okay. I want give you from Christmas. Yeah. Bonjour. Aujourd'hui ça va bien? Nous ça va? From yeah, from yes. <laughs> พี่น้องจ๋ามื้อนี้ดีใจหลายเนาะคริสต์มาสบ่โอ้ย วันคริสต์มาสนี่มันหาโอกาสยากบ่ปีหนึ่งครั้งหนึ่งแม่นบ่พี่น้องจ๋ามีฮาวมีฮาว บอนเดย์บอนเดย์ตาแบงตาแบงมาเดียโตโต I want give for happy happy for Christmas, yeah, for in the world, yeah, for in the world, yeah. But today I alone, I alone, yeah, I alone for Christmas, yeah. I happy, yes. I happy for alone for too much I ก็ happy, yes. พี่น้องจ๋ามื้อนี้เด้อสีสันบันเทิงนะคะสีแดงนะคะคริสต์มาสนะคะพี่น้องจ๋าเห็นบ่สว่างสดใสบ่คะพี่น้องวันคริสต์มาสเด้อค่ะแต่ปีนี้นะคะเยนี้อยู่คนเดียวนะคะคริสต์มาสนะคะพี่น้องจ๋าบ่มีครูนะคะเป็นปีแรกของในชีวิตเลยนะคะที่มีครูแล้วที่นี่บ่มีครูบ่พี่น้องจ๋าแฟนก็เสียไปแล้ว ที่นี่ก็อยู่คนเดียวนะคะโดดเดี่ยวเดียวดายนะคะแต่ก็ต้องแข็งแรงเด้อค่ะพี่น้องจ๋าแม่นบ่ในวันคริสต์มาสมื้อนี้ยายนี้ก็อยากจะมาเว้าเมามอยกันสักหน่อยนะคะพี่น้องจ๋าแม่นบ่คนเฮาธรรมดาเนาะโอ้ยเบิ่งเด้อค่ะน่าฮักบ่ค่ะพี่น้องจ๋าทำให้มันจุ๋มจิ๋มเนาะกระชุ่มกระชวยเนาะพี่น้องจ๋าอยู่ผู้เดียวแม่นบ่ Happy happy alone, yeah, but now I happy for alone, yes, <laughs> for Christmas, yes, no problem, yes, happy everything, yes. <laughs> โอ้ยคักเนาะพี่น้องเนาะคักคักเป็นไดแดไปเที่ยวทั้งใดกันได้เนาะพี่น้องจ๋าวันคริสต์มาสไปเที่ยวทั้งใดกันได้เนาะขอให้มีความสุขกันทุกคนเด้อค่ะในวันคริสต์มาสเดี๋ยวก็ใกล้จะปีใหม่แล้วเนาะอันนี้มันเป็นคนเป็นคนเพิ่นว่าเป็นเทศกาลคนต่างชาติเนาะพี่น้องจ๋าคนไทยก็โอเคคือกันเด้อค่ะพี่น้องขอให้มีความสุขกันทุกคนเด้อค่ะ ในโอกาสวันคริสต์มาสเนาะพี่น้องจ๋าบางคนเขาก็หยุดเนาะหยุดไปเที่ยวต่างประเทศแต่ช่วงนี้ไปบ่ได้เนาะคืออย่างนี้เด้อค่ะ ช่วงนี้อยู่บ้านเด้อค่ะ ติดไอ้ช่วงโควิดบินก็บ่ได้เด้อค่ะ จะไปต่างประเทศก็บ่ได้ตอนนี้ก็ต้องรอเด้อค่ะ รอเด้อค่ะ ทุกคนให้รักษาเนื้อรักษาตัวกันเด้อเป็นห่วงกันเด้อพออย่างนี้ก็เป็นห่วง FC ทุกคนนะคะที่เข้ามาติดตามอย่างนี้เด้อ ขอขอบคุณกันทุกคนเลยนะคะที่เข้ามาติดตามในนี้ทุกคนนะคะ ขอขอบพระคุณอย่างสูงเลยจ้ะในโอกาสวันคริสต์มาสด้วยค่ะ ของคนต่างชาติและคนไทยนำกันน่ะทั่วโลกเลยค่ะ <laughs> ให้มีความสุขยิ้มแย้มแจ่มใสนำกันเนาะพี่น้องเนาะแม่นบ่ คนเฮามันต้องมีสีมีสันแม่นบ่พี่น้อง ปีหนึ่งครั้งหนึ่งมันต้องมีความสุขกันสักหน่อยแม่นบ่พี่น้องเอ้ย ค่ะ แม่นบ่พี่น้องนี่ก็แบบมาแบบง่ายๆเด้อค่ะมาเมามาม้อยแล้วมา สวัสดีวันคริสต์มาสกับ FC กันทุกคนเด้อค่ะเพราะว่า นี่ก็บ่ได้จัดอย่างมากมายหรอกเพราะว่านี่อันนี้โตเนี่ยอันเดียวค่ะ ที่ใส่บนหัวนี่นี่แหละ <laughs> วันคริสต์มาสให้มันเป็นสิริมงคลแม่นบ่จะได้มีความสุขแม่นบ่ มีความสุขความเจริญแม่นบ่ให้โชคดีแม่นบ่เอ้ยคักขนาดเนาะพี่น้องเนาะ สังเกตอย่างนี้ได้บ่เนี่ยนี่เปลี่ยนแปลงไปเยอะเนาะ ดูดีขึ้นบ่หรือดูขี้ฮ้าย <laughs> เฮามันต้องแต่งของเนาะแบบพี่น้องเฒ่าแล้วมันบ่พี่น้องจ้า <laughs> มื้อนี้ ขอสีแดงนะค่ะขอสีแดงแรงฤทธิ์นะค่ะพี่น้องจ้าขอสีแดงแรงฤทธิ์นะค่ะมันบอกความสุขจัดไปมันบอกพี่น้องจ๋าวันคริสต์มาสแล้วมันบอกพี่น้องความสุขจัดไปค่ะจัดไป <laughs> โอ้ยคักเนาะพี่น้องเนาะ บางคนเขาก็ทำงานอยู่เด้บางคนเขาก็หยุดงานมันบอก แต่ว่าต่างประเทศเขาจะหยุดงานกัน แต่คนบ้านเขาบ่ค่อยหยุดงานเท่าใดเนาะ พี่น้องจ๋าช่วงนี้เด้อ ไอ้โรคโควิดกันระวังเนื้อระวังตัวกันเด้อค่ะเพราะว่าช่วงนี้จะมาอีกแล้วโรค มันมาแบบใหม่เด้อค่ะให้ระวังเนื้อระวังตัวรักษาเนื้อรักษาตัวกันเด้อ มาเที่ยวบ้านเที่ยวซองก็ รักษาตัวกันนะจ๊ะ เป็นห่วงเป็นห่วงเด้อค่ะพี่น้องจ๋าอย่างนี้เป็นห่วงเด้อค่ะ ในโอกาสนี้เด้อค่ะพี่น้องเอ้ยค่ะขนาดเนาะพี่น้องจ๋า <laughs> สีแดงบันเทิงบ่ค่ะโอ้ยค่ะขนาดเนาะโอ้ย นี่ก็ขำตัวเองนะคะเนี่ยนี่ใส่เนี่ยนี่ก็ขำตัวเองว่านี่ทำแบบไหนเนาะเนี่ยเอ้ยคักขนาด <laughs> เฮาก็เปลี่ยนแปลงของเฮามั่งเนาะพี่น้องจ๋าวันคริสต์มาสก็ต้อง happy happy yes for Christmas นะ for happy body happy เดี๋ยวปีใหม่เขาแล้วเนาะแม่นบอกใกล้จะถึงปีใหม่แล้วเด้อพี่น้องเด้อ บ่กี่มื้อเด้อค่ะคริสต์มาสแล้วก็จะปีใหม่เด้อค่ะพี่น้องจ๋า ขอให้มีความสุขกันทุกคนเด้อค่ะพี่น้องในเนื่องโอกาส มื้อนี้แม่นบ่ ตอนนี้ก็ อย่างเขาเรียกว่าอย่างนะพ.ศ. 2020เนาะต่อไปก็สิ2021บ่เอ้ยคักเนาะพี่น้อง มันก็ไล่ตาม step step ไปเนาะพี่น้องตาม step step ไปเนาะ มันก็จะตามอะไรของมันไปเนาะพี่น้องเนาะเป็นบ่ ก็จะเริ่มมีอายุขึ้นมาอีกหน่อยตัวไหนเอ้ยนี่เนาะจะเริ่มมีอายุขึ้นมาอีกหน่อยเด้อตอนนี้51ปีได้แล้วค่ะพี่น้อง ต่อไปเมื่อสิ52แล้วมันก็จะไวเถอะพี่น้องแม่นบ่โอ้ยคักเนาะ <laughs> บ่อยากอายุหลายเลยว่าซ่าน <laughs> มันก็ถึงไว้มันเนาะพี่น้องเนาะบ่ว่าไข่มันบ่มันก็ตามอยู่มันบ่มันก็ตามอยู่ของเขามันไปมันบ่ล่ะ เอ้ยคักเนาะคนเฮาเนาะความสุขจัดไปมันบ่พี่น้อง นี่ก็ขำเจ้าของเลยเนี่ยเอ้ยแต่มีความสุขด้วยค่ะจะให้ FC เบิ่งว่าแหมคริสต์มาสเขาก็มีมั่งสิแม่นบ่แหม เขาอยู่ผู้เดียวเขาก็ต้องหาความสุขใส่ตัวมั่งแม่นบ่คริสต์มาสเขาก็เคยทำคริสต์มาสเขาอยู่ผู้เดียวเขาก็ต้องทำแม่นบ่บ่เป็นหยังค่ะ อยู่คนเดียวไม่มีปัญหาสบายอ่ะ <laughs> โอ้ยปกติเด้อค่ะอย่างนี้อยู่กับแฟน มา16ปีแล้วที่นี่เขามาเสียเนาะ ปกติก็คริสต์มาสนำกันนั่นล่ะแต่ปีนี้โดดเดียวค่ะโดดเดียวเดียวดายนะคะต้องแข็งแรงด้วยค่ะต้องแข็งแรง อยู่คนเดียวมันบ่พี่น้องเอ้ยความสุขจัดไปได้ เอาซ้ำนี่ล่ะพี่น้องจ๋าขอให้มีความสุขกันทุกคนเด้อในวันคริสต์มาสเด้อ Jingle bell Jingle bell Jingle bell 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 ตัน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 มันบ่ ห้องพี่น้องถูกพี่น้อง ขอมีความสุขกันทุกคนเด้อ Thank you very much yeah. Happy happy for Christmas yeah. Merci beaucoup นะ ขอขอบคุณทุกคนนะคะ FC จ๋าเอาซ้ำนี่ล่ะเนาะ มา ให้พรกันแม่นบ่วันคริสต์มาสจ้ะเอาซ้ำนี่ล่ะเนาะขอขอบคุณกันทุกคนนะคะ Merci beaucoup thank you very much เอาซ้ำนี่ล่ะเมาม้อยนิดหน่อยเด้อวันคริสต์มาสเด้อ <laughs> โอเคจ้า